ค่ะ บริษัทได้รับเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงประมาณสัปดาห์หน้าค่ะ ใบเสร็จจะส่งให้ที่บ้านตามที่อยู่เลยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ โอเค พี่คุยกับลูกค้าเสร็จแล้ว
พี่หนิง พี่หนิงทราบข้อมูลลูกค้าได้ยังไงอะคะ
ก็นี่ไง พี่ใช้เลขาส่วนตัวตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
จากไหนอะ
ก็ใน iMo Smart ตอนนี้นะคะ มีฟังก์ชัน CHATBOT ด้วยค่ะ
CHATBOT
ใช่ เคยใช้หรือเปล่า
ไม่เคยใช้เลยค่ะ ใน iMo Smart มีหุ่นยนต์ที่สามารถตอบได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่แล้ว เดี๋ยวพี่จะมาสอนนะคะว่า CHATBOT เนี่ยตอบคำถามอะไรได้บ้างและจะถาม CHATBOT ได้ยังไง ดีไหมคะ
อืม ดีค่ะ
มาเรื่องแรกนะ เดี๋ยวพี่จะสอนวิธีการตรวจสอบอย่างเช่นเมื่อกี้ที่ลูกค้าโทรมาถามเรื่องบริษัทได้รับชำระเบี้ยหรือยัง
ค่ะ
เราก็ไปถามที่ CHATBOT ได้นะคะ
อืมค่ะ
ด้วยการที่กิ๊กต้องไปเลือกคีย์บอร์ดก่อน หา ปุ่มคีย์บอร์ด
iMo Smart และคีย์บอร์ด คีย์คีย์บอร์ด
อยู่ด้านล่าง
ด้านล่างซ้ายมือ
โอเค หลังจากนั้นเนี่ยอยากจะถามกรมธรรม์ไหนให้พิมพ์เบอร์กรมธรรม์เข้าไปก่อน
ค่ะ อ๋อ ใส่เลขที่กรมธรรม์ก่อนเนอะ
ใช่ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยกิ๊กก็สามารถเลือกคำถามได้เลยว่าอยากจะถามเรื่องอะไร แต่ให้เริ่มต้นจากการใส่หมายเลขกรมธรรม์เข้าไปก่อนเนาะ
ค่ะ
โอเค ถ้าจะตรวจสอบเรื่องชำระเบี้ยก็ลองพิมพ์คำว่าข้อมูลชำระเบี้ยดู
อืม อืม
เราดูซิ CHATBOT ตอบว่าอะไร
ว่าอะไร อืม อันนี้ไงขึ้นมาแล้วว่า
ก็บอกรายละเอียดเนาะว่าจ่ายเมื่ออะไรอะไรยังไง
อ่า
แล้วก็นอกจากนี้นะกิ๊กเช็คต่อได้อีกว่าดิวถัดไปอ่ะ
ค่ะ อืม
เมื่อไหร่
อ๋อ เช็คดีลถัดไปได้อีกดีลถัดไป
ดิวถัดไป
ก็พิมพ์คำว่าดีลถัดไปสั้นๆเนอะ
อืมใช่ ก็เลือกคำที่มันเป็นแบบคำสั้นๆที่ได้ใจความเรื่องที่เราจะถาม
อ๋อ อืม อ๋อ นี่ไง บอกถึงปีหน้าเลย
ใช่
ค่ะ
นอกจากนั้นก็ถามอย่างเช่นถามสถานะก็ได้
อ่าสถานะกรมธรรม์เนอะ
อ่าพิมพ์สถานะสถานะ
สถานะกรมธรรม์ ตึ๊บ
ลองดูแล้วนอกจากนั้นนะ
ปึ๊บอืม
กิ๊กยังดูได้อีกว่ากรมธรรม์เนี้ยซื้อตั้งแต่เมื่อไหร่
อืม ซื้อตั้งแต่เมื่อไหร่เนอะ อืม อ๋อ นี่เขาก็บอกวันที่และปีมาเลยเนาะว่าซื้อตั้งแต่เมื่อไหร่
ใช่เราก็ตอบลูกค้าได้ละว่ากรมธรรม์กี่ปี
อืม ค่ะ
เรื่องเด็ดอีกเรื่องก็คือเรื่องเกี่ยวกับเคลมเป็นคำถามที่คนน่ะชอบถามมากเลยว่าเคลมส่งไปแล้วสถานะสถานะเป็นยังไง
อืม อือหือ อืม
บริษัทอนุมัติหรือยังอนุมัติเท่าไหร่ กิ๊กถามได้เลย
อืม
พิมพ์ว่าเคลม
เคลม
อนุมัติเท่าไหร่
อนุมัติเนอะ
อืม
ก็คือจะดูอันล่าสุดเนอะว่าเคลมอนุมัติได้เท่าไหร่
ใช่ พอดีเคสนี้เนี่ยเป็นเคสลูกค้าที่
โอ้ นี่ไง
อนุมัติแล้วเนาะ
ใช่ แล้วก็บอกวันที่แล้วก็ยอดอนุมัติให้เลยอืม
ใช่ค่ะเยี่ยมมาก
เลิศมาก
อ่ะให้อีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็คือเอาไว้เช็คว่ากรมธรรม์ลูกค้าในกรณีที่ขาดอายุไปแล้ว
ค่ะ
จะต้องจ่ายเบี้ยเท่าไหร่เพื่อจะต่ออายุ
ค่ะ อืม
อันนี้ปกติเราก็ต้องเช็คใช่ไหมว่าต้องจ่ายเท่าไหร่
อืม
iMo Smart สามารถถามได้ด้วยการพิมพ์
อืม
อ่าเนื่องจากเบอร์ที่เรากำลังถามอยู่เนี่ยเป็นเบอร์ที่ไม่ขาดอายุ
อันนี้มันเป็น ใช่
งั้นเดี๋ยวพี่หาเบอร์อ่าสมมติเบอร์ที่ขาดอายุไปถามกิ๊กต้องเริ่มต้นจากการใส่เบอร์กรมธรรม์ก่อนเสมอเนาะ
สมมุติอีกอันละกัน จ้ะ ค่ะ
แล้วก็ให้พิมพ์คำว่าเบี้ยปีต่ออายุ อันนี้เขาจะแจ้งเรื่องของค่าเบี้ยที่จะต่อดังนั้นจะมีการให้เลือกวันด้วยว่าจะต่อทันทีวันนี้หรือว่าจะไปต่อ
อืม เออ
อีกกี่วันข้างหน้าก็ถ้าจะเลือกวันก็ให้พิมพ์คำว่าระบุวัน
อ๋อ ระบุ คลิกไปที่ระบุวันอ่ะเลือกวันสิ
เลือกวันที่เราจะต่อ
ลอง อ่ะ โอ้เอ
อืมเห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้วก็ได้ข้อมูลต่างๆเห็นไหม
อ อืม
หลายๆเรื่องนะคะกิ๊กสามารถเช็คได้ใน iMo Smart ง่ายๆลองมาพิมพ์เล่นดูใช้คำง่ายๆที่คิดว่า
อืม ค่ะ
CHATBOT จะเข้าใจ
อืม
ถ้าพิมพ์ไปแล้ว CHATBOT ยังไม่เข้าใจหาคำใหม่เปลี่ยนคำไปเรื่อยๆนะ
ใช่อ่ะได้ค่ะ ว้าวขนาดนี้ไม่ใช้ไม่ได้แล้วค่ะ
ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะมาทดลองใช้ฟังก์ชัน CHATBOT ใน iMo Smart ดูนะคะแล้วทุกท่านจะรู้ว่า
ไอโมสมาร์ททำได้มากกว่าที่คุณคิด